สระบุรีต้องลุกเป็นไฟเมื่อเจอดาวฟินเวอร์ค่ะ
โอ้โฮ
วันนี้มาในสีแดงค่ะทุกคนจ๋าเพราะสีมะเล่นน้ำจ้าใครว่าสีแดงแซ่บกดหนึ่งมาค่ะทุกคนจ๋าเป็นจังไดลุกวันนี้บอกเลยสระบุรีจากเย็นๆอยู่ร้อนขึ้นมาทันทีเลย
โอ้โฮ <laughs> อื้อฮือ นี่ครับ ป๊าด
เป็นจังไดงามบ่แซ่บบ่ทีรัก
นี่
นี่ ก่อนสิลงน้ำก็ขอถ่ายรูปก่อนค่ะ
<laughs> ดาวร้อยลูก
ดาวร้อยรูปค่ะเดี๋ยวมันสิเปียก
เอ อ เออเอามา
นี่
หนึ่ง สอง โอ้ แดดมา แดดมา โอ้ หนึ่ง สอง <laughs> เอาเผลอ
เพ้อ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 
ๆ เผลอ ๆ โอ้โฮ รูปเป็นร้อย <chuckles>
งาม บุษบาตาค่นลายผมยาว
นี <laughs>
สวยไหมวันนี้
<laughs>
แซ่บบ่จ้าพริกยกสวนค่ะมือนี้ค่ะ
เออ
พริกเม็ดเดียวว่าพ่อค่ะพริกยกสวนค่ะจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อน
อื้อฮือนี่
แต่สีชุดกับสีปากเข้ากันมากเลย
ปากงามเพราะใช้หยังนี่
ปากสวยเพราะใส่ลิปฟินเวอร์ค่ะ
อา
หนึ่งแท่งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นสั่งสองแท่งส่งฟรีจ้าถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้นะคะทาแล้วจะสวยแบบนี้นี
อา นี่ โอ้โฮ
่ เฮามาถ่ายรูปปากเฮาต้องสวยสีสีสีดำบ่ได้ค่ะมันสิบ่ขึ้นกล่องมันสิบ่สวย
อื้อฮือ
ปากต้องสวยต้องแสบจ้า
สั่งซื้อยังไงอะ ลิปฟินเวอร์
วิธีการสั่งซื้อเพียงคำว่าสนใจใต้คอมเมนต์จิ้มที่ตะกร้าได้เลยจ้าทาปุ๊บสวยปั๊บต้องลิปฟินเวอร์เอ้ย
โอ้โฮ <laughs>
วันนี้ทาเบอร์หกนะคะเป็นสีส้มอิฐค่ะเป็นสายฟอมานี่
อื้อฮือ
ฟออีหยังฟอฝา
<laughs> เออ นี่ โอ้ เกิดมาก พ่นนะ
เกิดปะแสบปะเธอ
นี่ นี่
อายุหน่อยรอยรูป
<laughs> ไปเอามาแต่ไสดอก
นี่เด้สวยบ่เวลาถ่ายรูปมันสิได้สวยๆเต็มต้นเลย
เฮ้ย เต็มต้นเลย <chuckles>
สวยไหมคะทุกคนใส่แล้วสวยปะ
เฮ้ย
ได้พอปแล้วห้องไปถ่ายรูปค่ะ
<laughs> โอ้โฮ
สวยปะ
ไม่ต้องบอกก็มาเองเลยนะ <chuckles>
แซ่บค่ะอันนี้เบาะที่เขาวางไว้เขาก็อยากได้รูปเขาก็เลยมาถ่ายรูป
<laughs>
เป็นยังไงสวยปะ
เอานะ หนึ่ง สอง อันนี้ผ่านมาเกือบชั่วโมงแล้วนะ <chuckles>
ดาวฟินเวอร์ยังมาเปียกน้ำอยู่เลยค่ะ
ถ่ายรูป
มาถ่ายรูปโดยเฉพาะค่ะ <laughs> ถามว่าที่พักมีสระว่ายน้ำมาเล่นน้ำรอป่ามาถ่ายรูป
<laughs> สิบ่ให้เราเล่นน้ำเลยบ่
บอกถ่ายรูปให้เมียก่อนค่อยเล่นรูปเมียต้องได้ก่อนผัวค่อยเล่นน้ำ
อา อา โอเค ๆ อะ หนึ่ง สอง อื้อฮือ
เอ้า <laughs> มาแต่มาผู้เดียวสวัสดีสระบุรีจ้าพาผู้ชายมาเล่นน้ำค่ะมือนี้จ้า
พาลูก พาลูก <chuckles>
อ้าย
อิหยัง
มาเป็นผัวได้อ้าย
ว่ะ น้ำไม่ลึก
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย
น้ำแค่นี้เอง เพลงอะไร
เอ้าว่านเกยตื่น
ว่านบ่ ว่านเกยตื้น อุ๊ยยังดีนะเป็นวาฬนะ
ของ ของเธอนะ
ปกติมันให้เราเป็นอย่างอื่นนะ <laughs> เดี๋ยว
ปลาเข็ง
ปลาหมอชนเขื่อนบ่ <laughs>
<laughs> มักคักสันเขื่อน
อา อ้าว
หากว่าชอบฉัน มันมาเอาใจ จะไปไหนลูกไก่ในกำมือ ขยับขยับขยับเข้ามาสิกระแซะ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 เอ๊ะ
<chuckles>
ลึกปะ
เหรอ
นี่ยืนได้
มันก็ยืนส่ำเอว
ถ้ามีคนมาจีบเธอ เราพร้อมจะถอยนะ
ถอยไปไส
ถอยไปครับ คนนี้แฟนผม
นี่ <chuckles>